สวัสดีค่ะร้านอุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูงานไม้ประดู่นะคะ ทรงท้ายจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ ไม้ประดู่สวยๆนะคะ เป็นไม้ประดู่แดงนะคะ เป็นทรงหลังค่อมนะคะ ตัวนี้นะคะ ทรงตามในคลิปที่ดูเลยนะคะ เป็นทรงนี้เลยนะคะ รางสำหรับเอามาทำปืนยิงปลานะคะ จะเป็นราง K1 นะคะ หรือว่ารางศูนย์นะคะ จะพามาดูหน้าตัดรางนะคะ หน้าตัดรางจะเป็นแบบนี้นะคะ เชือกจะวิ่งอยู่ด้านล่างนะคะ มีความปลอดภัยสูงนะคะ ไม่สามารถขึ้นมาพันกับปีกกับรางได้นะคะ เชือกจะวิ่งอยู่ข้างในร่องนี้นะคะ ปีกก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ งานชิ้นงานก็ตามนี้เลยนะคะ สวยทุกตัวนะคะ งานสวยงานเนียนทุกตัวนะคะ เป็นงานไม้ประดู่นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะ ส่งฟรีจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ งานก็ตามนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูคลิปให้จบนะคะ ระบบไกที่ใส่ให้นะคะ ก็จะเป็นระบบไก Easy Lock นะคะ ไกสแตนเลสมีเซฟนะคะ ปีกก็จะเป็นปีกสแตนเลสนะคะ ทรงนี้เลยนะคะ ของแถมที่มีให้นะคะ ก็จะมีชุดนี้นะคะ ของแถมนะคะ ก็จะมีลูกดอกนะคะ 4 มิลนะคะ ยาว 35 เซนนะคะ ก็จะมียางยิง 1 ชุดให้นะคะ แล้วก็จะมีกระบอกสาย PE พร้อมสายให้นะคะ สาย PE นี่จะ 100 ปอนด์นะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกดอกยางนะคะ สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะคะ เนี่ยค่ะ งานก็จะตามนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0615609283 นะคะ หรือว่า ID Line นะคะ ก็ 0615609283 เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะคะ ส่งฟรีจ่ายเงินปลายทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ